โอ้วันที่2เย้ยมีคนโทรศัพท์มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนแน่ยืนอยู่กัน3ตัว คิดว่าคอยจะกลัวบ่สูหือมีเสียงโทรศัพท์มาครับกดรับตรงไหนฮะ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลไม่ฟังมิวคอแม่งไปเลยนะครับผม มาดูกันครับว่า วันที่2พี่หมีอู้หูมาอยู่ห้องแคม5แล้วครับจังหวะนี้ฮะพี่หมีไม่ใช่พี่หมีพี่ตายกูเรียกมั่วหมดแล้วเนี่ยอันนี้ห้องน้ำนะครับยังไม่มีใครมาอุ้ยเดี๋ยวต้องเก็บแบตเตอรี่ไปปะเนี่ย ที่92แล้ว โอเคโอเคพี่ต่ายอยู่ห้องนู้นจำไว้จำไว้ วาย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 ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห มึงลุกขึ้นมาไวมากแม่จ๋า อย่า หยุดเลยนะ มึงลุกขึ้นมาไวมาก ยิ่งกว่าวิธีการโผ ไปยังวะโอ้โหยังอยู่ อุ้ยพี่เป็ดอยู่นี่พี่ต่ายอยู่หน้าห้องเราอุ้ยเดี๋ยว โอ้ฟ็อกซี่นั่นนายใช่ไหมฉันจำได้นะว่านายชื่อฟ็อกซี่เนี่ย พี่ต่ายกูไปยังวะเนี่ยพี่ต่ายไปแล้ว พี่ต่ายไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกล้องมันดับล่ะ มีเสียงก๊อกแก๊กอะไรอ่ะ แล้วแหวงมาหมดแล้วโอ้นี่ไงพี่ต่ายนะครับพี่ต่ายอยู่นี่นะฮะพี่เป็ดอยู่นู่น โอ้โหตีหนึ่งใช้ไป 24% พระเจ้า พูดเป็นเล่นนะโอ้โหมาหน้าห้องกูแล้วไงมาหน้าห้องกูแล้วไง ยังอยู่ฮะยังอยู่ ยัง อันแน่ เฮ้ย อุ้ยตกใจอยู่ดีๆกล้องหายโอ้โหมาห้องน้ำแล้วครับผมจังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยว อะไร มันประกอกเมื่อกี้ว้าย Holy moly motherfucking shit dog พี่เป็ดเมื่อกี้มีเสียงพี่เป็ดครับกระตักกระตักนะฮะ กระตักกระตักเหมือนพี่เป็ดจะ กัดสายกล้องนะครับอุ้ยพี่หมีมองมาทำไมมองทำไม อย่ามองเขินนะ เขินนะอุ้ย พี่ต่ายกลับไปแล้วครับ เปิดครับผมเปิดฮะ พี่ต่ายอยู่นี่พี่เป็ดตามมึงแล้วเหรอ พี่ต่าย อุ้ยทั้งเป็ดทั้งต่ายเลยเดี๋ยว อย่านะ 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 อย่าเข้ามาโอ้พี่เป็ดพี่ตายอยู่ห้องนี้ครับ พี่ตายอยู่แอบ แอบแอบ ว้ายเฮ้ยผู้ชาย พี่เป็ดล่ะ พี่เป็ดยังยืนอยู่ครับไม่เข้ามานะฮะ พี่ต่ายแม่งจะมาล่อกูเลยเนี่ย พี่เป็ด ไปนาทีขอร้อง ตี 2กันเนี่ย ผมว่าผมอยู่ไม่ถึงตี ผมว่าผมอยู่ไม่ถึง6 โมงแน่นอนเลย ใช่ไหม ผมว่าใช่ว่ะโอ้โหพี่ตาย มึงติดกูแล้วเนี่ย มึงยังอยู่เลยอะ What the fuck พี่เป็ดก็ยังอยู่ที่เดิมครับ พี่ตายก็ยังไม่ไปอีกนะ ยังอีกนะ เดี๋ยวนะ ดื้อนะ จับตีก้นนะ พี่เป็ดยังอยู่ครับ พี่ต่ายก็ยังอยู่ <laughs> พี่เป็ด ชิก้า what the fuck man บอนนี่อุ้ยบอนนี่ไปแล้วเหรอ อ๋อบอนนี่ไปนู่นครับโอ้ยเดี๋ยว กล้องมันดับนะเมื่อกี้ โอ้โหพี่เป็ดอยู่นี่พี่ตายล่ะพี่ตายหายไปครับ พี่ตายเยอะโอ้โหมันไปแอบในห้อง มันไปแอบทำไมในห้องน่ะฮะเดี๋ยวกล้องกู มั่วหมดแล้วมันมั่วหมดแล้วเดี๋ยวอย่านะ อย่านะ ขอร้อง ขอร้องพี่ต่ายยังอยู่ที่เดิมพี่เป็ดโอ้โหพี่ต่ายกับพี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมครับ นะฮะ ห่างกับเราไป2 ห้องนะครับทำไมผมถึงได้แพนิคขนาดนี้วะเนี่ยให้ตายดิวะโอเคเขาอยู่ที่เดิมกันครับ เดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 10นะฮะ เราค่อยเปิดกล้องดู ไม่เอาแล้วเปิดเลยอุ้ย โอเคพี่ตายยังอยู่ <sighs> กลัว มันน่ากลัว อะไรที่เราแบบไม่เห็นว่ามันจะมาเนี่ยนะ มันน่ากลัวเกินนะ จริง จริงจังไม่จริงโจกเลยใช่ไหมล่ะแล้วแม่งเดินทีแบบ มันสามารถวิ่งเข้ามาหาเราได้แบบ มึงข้ามห้องอ่ะมึงข้ามห้องมาแบบ 4-5 ห้องได้อ่ะ คือมึงรีบเกินตอนแรกมึงอยู่แคม 1A แม่งมาแคม 2A อย่างไวอะไรเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ว้ายพี่เป็ดไอ้เหี้ยว้ายพี่เป็ดพี่ตายโอ้โอ้โอ้ โอ้พี่เป็ดไปแล้วพี่ตายยังอยู่ พี่เป็ดมึงไปจริงไหมเนี่ย ไปจริงไหม โอ้มันถอยไปครับมันถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลัก มึงจะพุ่งเข้ามาหากูดิใช่ไหม ไม่มาไม่มา อุ้ยพี่ต่ายไปแล้วครับ พี่ต่ายก็ไปแล้วนะฮะ ไปไหนดีกว่า ผมย้ายยิบโอ้โห โอ้โหกล้องพัง กล้องพังกล้องพังหมด มันพังหมดเลย มันพังทั้งหมด เดี๋ยว พี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมครับพี่ต่ายก็ยังอยู่ที่เดิมฮะโอ้โหเหลืออยู่ 10% โหไม่รอดแน่เลย ใช่แล้ว อุ้ยพี่เป็ดหายไปโอ้ยังอยู่ยังไม่หายมันหายไปไหนวะ เป็ด เป็ดจ้ะโอ้โหพี่เป็ดหายไปพี่ต่าย ก็อยู่ข้างๆห้อง โอ้โหเหลืออยู่ 8% อย่านะ เฮ้ย It's me นี่ฉันเองนี่ฉันเองอะไรของแก ไม่ Get the fuck out Get the fuck out Alright You hear me Get the fuck out โอ้โหหายไปหมดเลยว้ายจ้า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 ว้าว โอเคไปแล้ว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  มันมาให้เรากระชุ่มกระชวยเล่นครับเมื่อกี้ โอเค พี่เป็ด เขาหายไปไหนอะ พี่เป็ดเขาหายไปเลยอะ นี่ครับ อ้าว Shit Shit ผมลืมคำนวณว่าแบตมีเท่าไหร่เมื่อกี้กูไม่ได้ดูเลย เฟรดดี้ เฟรดดี้ อ้า โอ้ โอ้ yes.